มาแล้วครับ ปลาน้อยกา ปลาน้อยกา
อ๋อถ่ายมือนี่
นี่ครับ นาลิตเยอะแล้วครับ นี่ครับ ปลาอะไรไม่รู้ครับยังไม่ได้ออกเลยครับ
เชี่ยงมันเด่นแน่เหลือห้ามสองแกน
คนเรียก ปลานวลจันทร์ครับ
โอเคครับ วันนี้มาเปิด หมายปลานิลนะครับ หมายขอนไม้นอน เดี๋ยววันนี้เราจะ ทำการตกแล้วก็อ่อยไปในตัวเลยนะครับ วันนี้จะตกอยู่ประมาณ 2 ชุดนะครับ ขนมปังผมก็ปั่นมาประมาณโลครึ่ง นี่นะครับ ประมาณโลครึ่ง ผมใช้ ขนมปังตอนนี้ผมใช้เป็นปังกะทิปั่นละเอียดนะครับ แล้วก็เดี๋ยว นี่ ลุงจงหัวตาล ปั่นเป็นสูตร 3 ตัวนี้รู้สึกว่า มันจะมี รอยขาวๆนะ เดี๋ยวผมลองดมกลิ่นดูก่อน เพราะว่าผมเก็บไว้ หลายอาทิตย์อยู่ หลายเดือนอยู่ นี่ มันจะมี ตัวนี้นะครับ เนี่ย ถ้ามันเสียนะๆก็เอาทิ้งได้เลย นะครับ แต่ตัวที่ เป็นผงนี่ กลิ่นยังใช้ได้นะครับ เนี่ย ตัวนี้มันมีปัญหา เดี๋ยวเราเทลงไปนะครับ แล้วก็ คัดตัวที่เป็นก้อนออกนะครับ เราจะทำการ ตีออยไปในตัวนะครับ ตัวนี้เราเอาผสมบอมก็ได้นะครับ มันบ่ค่อยมีกลิ่นนะครับ ผมเก็บไว้นานเกินหลายเดือนนะไม่ใช่หลายอาทิตย์ ช่วง หลังๆผมบ่ค่อยได้ออก ตกหน้าดินก็ได้นะครับ เหยื่อมาเก็บไว้แล้วก็ มันเริ่ม จะมีกลิ่นนะครับ เนี่ยเราก็เอาเฉพาะ ตัวที่มันเป็นผงนะครับ นี่ โอเคนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็เอา ผสมลำบอมก็ได้นะครับ นี่ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้ส่วนผสมละ นี่ ลุงจงนี่มีเคล็ดลับหนึ่งอย่างนะครับ ถ้าเราซื้อ แบบถุง60 บาทมานะ เราเอามาเก็บไว้สัก เดือนนะครับ ประมาณเดือน 2 เดือนนะบ่เกิน2 เดือน กลิ่นมันจะ <coughs> ฉุน หอมเลยนะครับ ทำให้เรา ผสมขนมปังได้เยอะขึ้นนะครับ ปกติเราจะใส่8 ขีด อันนี้เรา ถ้ากลิ่นมันแรงอะ เราใส่ ขนมปังเป็นกิโลก็ได้นะครับ แล้วก็ แล้วแต่หมายนะครับ บางหมายมันกินเหยื่อจางเราก็เพิ่มขนมปังไปแหมนะครับ เพราะว่า ตัวเหยื่อมันจะมีกลิ่นแรงนะครับ ถ้าเราเก็บไว้เหมือน สำหรับตัวที่ได้มาใหม่ๆก็ ขนมปัง8 ขีดนะครับ พอดีเลย กลิ่นกำลังโอเคเลยครับ เดี๋ยวก็ผสมน้ำตีได้เลย วันนี้จะมีทั้งขอเดียวแล้วก็สองขอนะครับ เดี๋ยวผมจะตกดู ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปผสมน้ำแล้วก็ตีเหยื่อกันเลยนะครับ สังเกต บริเวณที่เราจะตีก็ มี ปลาป่าขึ้นเหมือนกันนะครับ ก็ห่างๆนะครับ แต่ว่าออกระยะไกลหน่อยนะครับ ดูจากในกล้องแล้วอยู่ ต้องตีไกลพอสมควรนะครับ เดี๋ยวเราตีตัวอ่อยตัวนะครับ เพราะแบบมันมีอาหารที่เสียตัว เดี๋ยวผมจะลองตีไปก่อน 3-4 คันแล้วก็เดี๋ยวจะตีอ่อยตัวนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปตีเหยื่อกันเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะนักตกปลาทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมแหมเช่นเคยนะครับ วันนี้พานะมาตกหน้าดินแหมเช่นเคยนะครับ เนื่องจากผม มีอาการเจ็บหัวเข่านะครับ จาก นั่งชิงหลิวใน EP แล้วนะครับ อาการเจ็บหัวเข่าก็ยังมาหายดีเถอะ ก็เลย มาตกหน้าดินก่อนนะครับ ช่วงนี้ พักผ่อนกันก่อน ก็วันนี้นะครับ ผมก็ได้เอามา7กันเหมือนเดิมนะครับ ตกหน้าดินตะกร้อวิ่งหมดเลยนะครับ เหยื่อที่ใช้วันนี้นะครับ ก็เป็นลุงจง หัวตาลนะครับปลานิลสูตร3แล้วก็ อ่อยไฮเกตพัดไป2กำมือนะครับ ผสมกับขนมปังปั่นกะทินะครับ วันนี้ผมมาใส่กะทินะ ก็ผสมน้ำตีได้เลยครับ ตอนนี้ผมตีไป5กันแล้ว เดี๋ยวผมจะตีอ่อยนะครับเหยื่อตัวที่มันเสียไปที่มันจับเป็นก้อนนะครับ อ่อยตัวเพราะว่ามุ่งนี้ปลานิลยังไม่เข้านะครับแต่ว่าเหมือนว่าปีที่แล้วนะมุ่งนี้เวลาเนี้ยปลานิลมันเคยเข้านะครับแล้วก็ หันมันขึ้นน้ำอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะลองมาตื้อสัก 2-3 วันลองดูว่ามันจะเข้าก่อนนะครับ โดยมันจะมี การที่มีขอเดียวนะครับขอเดียวผมจะเกี่ยวเป็นมันหมูนะครับมันหมูหมักลุงจงนะครับแล้วก็ตัวที่มี2ตะขอผมจะเน้นเป็นงานปลานิลก็ใช้เป็นเม็ดโฟมเม็ดเล็กๆนี่นะครับ เกี่ยว2ขอ นะครับเอาฝังไว้ขอหนึ่งแล้วก็ปล่อย ไว้ขอหนึ่งนะครับเป็นจีนุเบอร์1นะครับที่มี2ขอแล้วก็เป็นจีนุเบอร์2กับเบอร์3นะครับที่มีขอเดียว นะครับวันนี้ตี7คันนะครับตีสุดสายเลย ตียาวเลยนะครับเพราะว่า ช่วงใกล้ๆนะมันจะเป็นสโลปนะครับน้ำลึกแล้วก็ ระยะ ที่เราตีลงไปนะมันจะเป็นลาน หิน นะครับก่อนที่มันจะลงแหม ครึ่งหนึ่งนะครับช่วงนั้นน้ำบ่ลึกเท่าไรนะครับเป็นลานปลาขึ้นมาเล่นนั่นพอดี ก็ฝากแน่ๆตัวนะครับมาลุ้นผลงานกันวันนี้นะครับดูว่าเราจะมี <coughs> ผลงานนะครับปลานิลให้น้าๆได้ชมสักตัวก็วันนี้นะครับถ้าจะได้ก็เดี๋ยวผมจะลองตื้อดูสัก 2-3 วันนะครับฝากน้าๆกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้กับช่อง ตกปลาช่องเล็กๆช่องนี้ตัวนะครับเดี๋ยวเราไปลุ้นกันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะตีอ้อยไปในตัวตัวนะครับผมเพราะว่ามันยังบ่เข้าเตื้อนะครับปลานิลมุ่งนี้ มาลุ้นด้วยกันครับดูว่า 2-3 วันนี้ปลานิลจะเข้าก่อน ขอบคุณทุกการติดตามเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปตีเบ็ดเลยครับ มาแล้วครับ ปลานิลตัวแรก ของฤดูกาลนี้ เต็มปาก สองขอเลย เจ้าก็โดนไปตัวหนึ่งนะครับ มันหลุดไป เยอะแหงไปหน่อย อันตราย มีสองขอ ขอนี้ปลดออกก่อน อึ๊บ อึ๊บ โดนสองขอเลย นี่ ตัวแรกมาแล้วครับ ปลานิล ก็ แตกแล้วครับ นี่ ปลานิลแม่ยางงัวครับ ของทริป ตัวแรกเลย ของทริปนี้นะครับ เริ่ม อ่อยวันนี้วันแรกนะครับ เข้ามาแล้ว หนึ่งตัว ไซส์สวยๆ พอดี มัน ห่างนะครับ มันบ่กินตั้งแต่เจ๊าแล้ว ผมก็เลยบ่ได้กด ถ่ายไว้นะครับ โอเค เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับว่าวันนี้มันจะเข้าอยู่ก่อ แต่ผมก็จะอ่อยไปเรื่อยๆนะครับ โอเค สวยงามเลยครับ แจ๋ว ฝากด้วยครับ ลุงจง หัวตาล ปลานิลสูตร 3 ครับ แจ๋ว แจ๋ว โอเคครับนะ ตอนนี้ก็ 3 โมงแล้วนะครับ ก็หลังจากได้ตัวตะกี้มาก็เปลี่ยนเหยื่อหมดเลยนะครับ ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ ตี๋แจ้ไว้ประมาณชั่วโมง ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อนะครับ อาหารก็วันนี้คงจะใจ๊หื้อมันหมดเลย นี่ ยังเหลืออยู่ เหลืออยู่นิดหน่อยนะครับ วันนี้เตรียมมาสองชุดนะ กะว่าจะอ่อยหื้อหมดเลย รวมทั้งไอ้ตัวอาหารที่มันเสียตวยนะครับ ที่มันจับเป็นก้อนนะ ผมจะเอาตี๋อ่อยหื้อหมดเลยนะครับ สำหรับหมายขอนไม้นะครับ นี่ขอนไม้อยู่ตังหลังนี่นะครับ หมายขอนไม้นะ เขาจะตั้งจื้อไว้เป็นหมายเป็นหมายนะ เวลานั้นนะ สอบถามเข้ามานะครับ ผมจะได้บอกหื้อถูกนะครับ ก็ ช่วงเช้านะครับ กับช่วงเย็นนะ น่าจะมีอาการ แต่ช่วงกลางวันยังเงียบๆอยู่ เดี๋ยวรอดูว่าเฮาอ่อยไว้ 2-3 วันนะครับ ดูว่าป๋ามันจะเริ่มเข้าทีก่อนะครับผม ช่วงนี้เน้นงานปลานิลครับ โอเค เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับ ดูว่าวันนี้จะมีผลงานปลานิลหื้อน้าๆได้รับชมกันก่อครับผม ป๋าก็ออกเรื่อยๆนะครับ ดู นี่ ยัง ป๋ายังออกเรื่อยๆอยู่นะครับ โอเคครับผม วันนี้แดดดี เดี๋ยวมาลุ้นตอนเย็นแหมกำครับ มาแล้ว ตัวที่สองมาแล้วครับ ใส่
ปลานิลนะครับ
ก็ปลานิล ปลานิล มาแล้วครับ ตัวที่สองครับนั่นนะ โดน สองคอเลย แต่ บ่เข้าปากสักขอเลย นี่กินระแวงมากครับ โดนนี่ หนึ่งขอ นี่ โดนนี่แหมหนึ่งขอ นี่ มาแล้วครับตัวที่สอง ปลานิลครับแม่ยังงัวหมายกำลังบอมวันนี้วันแรกนะครับเริ่มออยวันนี้วันแรก เดี๋ยวเราจะรวมคลิปไว้สัก 2-3 วันนะครับ เดี๋ยวเราจะ ทำการบอมเพิ่มนะครับม่งนี้เหมือนที่มีไข่มา ลงเมินแล้วนะครับ ผม ลองมาออยดูแล้วก็ลองตีปลานิลดูนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ ผลงานเหยื่อลุงจง หัวตาล ปลานิลสูตร3ครับผม แก้ว <laughs> ได้ต้มแล้ว สวยงามครับวันนี้ ผลงานลุงจงหัวตาลนะครับวันนี้ ได้2ตัว ไซส์เหมาะๆเลยครับ ปลานิล ไซส์เหมาะๆเลย เดี๋ยวเอาให้น้าๆได้ชมกันนะครับ ขออนุญาตใส่ถังก่อน สองตัวนี้น่าจะมี กิโลป่ายนี่มีแน่นอนครับ ยังเป็นอยู่เลยนะครับ ดู แห้งดีขนาด นี่โห นี่ครับนะ นี่น่าจะตัวแรกนะครับ อ้วนปักเลยครับ อันนี้ตัวที่สอง นี่ ผ่านไป1วันนะครับกับการมา อ่อยเหยื่อนะครับมงใหม่ นะครับหมายขอนไม้ครับผม ปลานิล แม่ยังงัวครับ ในฤดูกาลใหม่นะครับ กำลัง บอมกันนะครับก็กำลังเริ่มบอมนะครับวันนี้วันแรก เดี๋ยวเราจะ ทำคลิปต่อสักวันสองวันนะครับเดี๋ยวรวมเป็นคลิปเดียวเลย สำหรับวันนี้สรุปผลงานได้ ปลานิล2ตัวครับผม เปิดใหม่ใหม่ครับเดี๋ยว ไว้เจอกันวันพุธครับผม โอเคครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับเจอกันพรุ่งนี้ครับ โอเคครับนะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 2 แล้วครับ ที่เรามา ซ้ำหมายนะครับ เปิดใหม่นะครับหมายบอม หมายขอนไม้นะครับวันนี้ เดี๋ยวผมจะลงตรงนี้นะครับ5หลังเพราะว่า ดูมันไม่ค่อยมีอาการเยอะเท่าใด นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะเอา แหม2หลังนี่นะครับ ลองตีหมายพัทยาบีชดูนะครับ โซนปูนนะเดี๋ยวผมจะลงน้ำไปตีแล้วก็ ตีลง พัทยาบีชโซนที่น้ำมันท่วมดูนะครับแล้วก็เอาเบ็ดมาไว้ตรงนี้นะครับจะได้อยู่ใกล้ๆหน่อย จะลองดูว่า ปลานิลมันเข้าก่อนนะครับใหม่พัทยาบีช แต่ปีนี้คือน้ำมันมาแห้งนะครับน้ำมันยังเยอะอยู่ ก็เดี๋ยว ลองไล่ใหม่ดูครับว่าป่ามันจะเข้ามุ้งใด สำหรับใหม่นี้ ก็ ลงเหยื่อ อ่อยไว้ 3-4 วันนะครับแล้วก็ ตะวาก็ลงนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่2ที่มา ตกซ้ำดูนะครับดูว่า ปลานิลจะเข้าก่อนนะครับ เงียบๆนะครับช่วงนี้เปิดน้ำนะครับใส่ผักใส่ไม้กันนะครับที่อ่างแม่ยังงัว โอเคฝากนะติดตามผลงานตัวนะครับฝากเหยื่อ ลุงจงหัวตาลปลานิลสูตร3ด้วยครับดูว่าวันนี้ จะออกฤทธิ์หรือเปล่านะครับหลังจากที่อ่อย ไว้ 2-3 ครั้งละนะครับ ก็หมดลำไปเยอะอยู่ โอเคครับผม ฝากกดติดตามเดี๋ยวเราไปตกปลากันเลยครับดูว่าวันนี้จะมันหรือเปล่าครับผม
จะเฟนมาเว้ย
น้าชัยเอามาแต่ตัวทำไมไม่เอาเบ็ดมาครับ
พักผ่อนครับพักผ่อน
แต่คือได้ไหลปะ
กินเหล้าซื้อมาฝากกันนะจำไว้
คนเดียวลูกต้อง แต่คือว่าบ่ขี่จองเบส ลูกต้องแล้วดอกเข้าห้องน้ำไปเอา
สเก็ตเนี่ย
เก็บไว้ไหมแล้ว
น้าชัยบอกเบ็ดไม่ต้องมาเนี่ย คืออยู่ด้วยปะ
โอ้โห มาแล้วครับ ป่าน้อยกา ป่าน้อยกา โอ้เดี๋ยวป่าย่อยมาแล้ว เอามาเอาขึ้นมา แหกมันก่อน วันที่2กำลังแตก โอ้โหตั้งแต่เจ้าแล้วนี่ สายงามงามครับยี่สกเก็บก่อนครับ ตัวประกัน ผลงานน้าชัย <laughs> น้าชัยปลาขโมย
ขอบคุณครับ
เออ
แจ๊
แล้วเอาเลยลูกโดดเอาเลย โอ้โหลืมมือ
นาริสมาต้องแต๊ะพี่นะ
อ๋อถ่ายมือนี่
นี่ครับ นาลิตเยอะแล้วครับ นี่ครับ
ไม่ใช่ว่าโดนแปลกๆไอ้
ปลาอะไรไม่รู้ครับยังไม่ได้ออกเลยครับ
ไอ้แกเชี่ยงมันแต่แน่เหลือห้ามสองแกนเหลือ
คนเรียนแรกก็นะ
ปลานวลจันทร์ครับ
จีน
นวลจันทร์น่ะ
ทีนี้
สู้แต่มันก็สู้
นวลจันทร์
อาเทศนะ
โดนที่หลังนี่นะ
ข้างหลังนะ
อย่างแปด
ไปบนแล้วไปบนแล้ว
แปดนี่ผม แปดนะประเดี๋ยวนี้
นี่ครับหน้าลิฟเยอะแล้วครับ
ไปขึ้น ไปแปดอะไรวะ
พวงมาลัยซ้ายครับ
เห็นนาริส นาริสเป็นฝ่ายก่อนนะ
ผมลายสายครับ
เบ็ดไอ้ขวามือนะ
รวมเปิดสายผมออกเปิดเบรกเปิดเบรกออกออน มันจะไปได้ดูแปด
นี่ครับดูคันเบ็ดนะครับนะครับงอครับ
ไปได้บ่แฮกไป
ลูกผม
ตอนนี้นะ
เดี๋ยวไปแล้วแบบนี้มันจะมัน
โอ้เบรกรุ่นนี้บดีนะเบรกหักซะแล้วเหรอ
เดี๋ยว
ไหนว่าแล้วมันจอด
บอกว่าหนวลจันทร์
เดี๋ยว ยังบ่อ่อน นี่มันจะยอมเลยอ่อนหน่อย นู่นบนเลย หวานๆนะครับหวานๆเลย
นี่ครับ
แสงเดบเบิล
นี่ครับปลานวลจันทร์ครับ
โอ้6 โลแล้วเฮ้ยตัวนี้นะ
เอาไปกันเบ็ดลงมา
6 โล 7 โลแล้วเฮ้ย
กันเบ็ดลงมา
ได้ยังไง
เอา
คือว่าคือ
อ่อนวันนี้ก็บ้าเปล่า
ลิงอ่ะ
โอ้นี่ตีเบ็ดเปลี่ยนอยู่เฮ้ยลาบ
ลาบ โอ้
ลาบจิตนาว
ขอเสียงเยอะ มันก็
ของเต็ง
ถึงว่าละ
7 โลได้มีป่ะ โอ้เพื่อน
โอ้โหนี่ครับ
ของอะไรอย่าง
แข็งมากเลย 7 โลมาละ
นี่ครับ ดูปลานะแสงครับ โอ้โห6 โลครับ
โอ้
นี่ครับผลเยอะนะครับนาลิตครับ
ไปเลย ขึ้นไปเลย
เดี๋ยวหวานสองลองแซมลง
แก้วแก้วลุงจงหัวตาลครับปลานิลสูตร
ปลานิล
นี่มาเห็นหลังนะนี่มาเกี่ยวเนาะ เนี่ยออกแล้วบอก
เดี๋ยวหมุนขึ้นเลยหมุนเลยจะเก็บแล้ว
โอเคครับนั่นนะ แม่วันนี้ฟลุกตอนเย็นครับไม้สุดท้ายพอดีตะกี้นะแสงเปลี่ยนก่อน เปลี่ยนมั้งเปลี่ยนพร้อมกันมั้งนี่
สุดท้ายแล้วนะ
นวลจันทร์ครับ โอ้ไซส์ ธรรมดาเลยครับ ประมาณ5 โล 4-5 โลนะครับนี่ กินไม้สุดท้ายเลย
ไอ้แสง
เกือบจะปิกแล้วนะครับ
ผู้ขอให้ยิงมาขวายเด้อ
ดู นี่
ไอ้บ่ได้แม่นะไอ้อย่าแลบแปมตรงที่เราเพีย
ผลงานครับ ลุงจงหัวตาลปลานิลสูตร3ครับผม
ปิงอะกะ
ดูสภาพขอ
ไอ้นิดเนาะ
นี่ โอ้โหขอจินุ อันนี้เบอร์1นะครับดูง้างเป็น1ขอ
ไป
ช่วยอย่า
อันนี้บางง้างง้างเป็น1ขอเลยครับ
ว่าได้ออก <laughs> อย่าไปแยกแกะดู
โอ้ นี่ฝากด้วยครับลุงจงหัวตาลปลานิลสูตร3ครับ นวลจันทร์ ไซส์ ใหญ่ๆเลยครับ โอเคเดี๋ยววันนี้ก็จะขอ ลานะนะครับปิดคลิปไปเลยนะครับเพราะว่ามัน ห่างมากเลยวันนี้กินแค่ตอนเย็นตัวเดียวนะครับตัวใหญ่แล้วก็มียี่สกน้อยกินแต่เจ้าตัวหนึ่งนะครับผมฝากนะนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตาม นะครับสำหรับช่องของผมตัวนะครับไว้เจอกันใหม่ EP หน้า นี่ฝากเหยื่อลุงจงหัวตาลไว้ครั้งครับผม ไว้เจอกันใหม่ EP หน้าครับผมสวัสดีครับ